เคยไหมครับ เวลาที่เราขับรถอยู่บนท้องถนน แล้วเรารู้สึกว่ามันยาก มันอันตราย บางครั้งก็โดนบีบแตร แต่เราก็ไม่รู้เลยว่าเราผิดตรงไหน เราทำอะไรผิด แล้วเราจะแก้ไขมันให้ถูกต้องได้อย่างไรนะครับ บางทีครับอาการเหล่านี้มันทำให้เรากลัวการขับ มันทำให้เราเนี่ยครับไม่อยากที่จะขับรถอีกต่อไปเลยได้นะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดู 4 สิ่งที่มือใหม่เข้าใจผิดนะครับ ซึ่งได้รวบรวมมาจากเคส driving coach หลาย ๆ เคสนะครับ สรุปมาเป็นปัญหายอดฮิตที่มือใหม่หลาย ๆ ท่านนะครับ มักจะเข้าใจผิดเพื่อให้ทุกคนสามารถเอาไปฝึกฝน เอาไปปรับใช้ให้กับตัวเอง ให้เราสามารถขับรถบนท้องถนนได้ง่าย ปลอดภัย ไม่โดนบีบแตรไม่อันตรายต่อตัวเองและผู้อื่นนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับ ข้อ 4 ข้อสุดท้ายเป็นข้อชี้วัดเลยครับว่าเราเนี่ยจะสามารถขับรถอยู่บนท้องถนนได้ไหมนะครับ เอาละครับ งั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ไป 1. มองแต่หน้ารถแล้วจะไม่ชน เรื่องนี้ครับเป็นปัญหาคลาสสิกกับมือใหม่หลาย ๆ ท่านมากเลยนะครับ เพราะว่ามือใหม่หลาย ๆ ท่านนะครับ เราจะเข้าใจว่าฉันเนี่ยชะโงกดูให้เห็นขอบหน้ารถ ถ้าหน้ารถฉันไม่ไปจิ้มกับอะไร ฉันก็จะไม่มีทางชน ถ้าทางตรงๆโล่งๆ มันก็พอที่จะทำได้อยู่บ้างครับ แต่พอเป็นทางโค้งแล้วนี่สิครับ มันอาจทำให้เกิดอันตรายขึ้นมาได้ ถ้าเราไม่เห็นทางที่เราต้องการจะไปครับ เราก็จะไม่รู้เลยว่าเราจะต้องเลี้ยวไปตรงจุดไหน ตีวงกว้างไหม ทะลุเลนหรือเปล่า ต้องคืนพวงมาลัยอย่างไร เราอ่านรถไม่ออกเลยครับ ซึ่งการขับรถจริงๆครับ เราเนี่ยครับจะต้องมองทางที่เราต้องการจะไปครับ สายตาเนี่ยครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว ยิ่งถ้าเรามองทางเราได้แม่นมากขึ้นเท่าไหร่ เรายิ่งบังคับรถได้แม่นมากขึ้นเท่านั้นเลยครับ ถ้าเราเคยฝึกเลี้ยวตามทางและเราสามารถสั่งรถได้ดั่งใจแล้ว เราเนี่ยครับมีหน้าที่แค่มองทางที่เราต้องการจะไปแม่นๆ มันจะทำให้เรารู้องศาพวงมาลัยทั้งการเลี้ยวและการคืนครับ ส่วนอุปสรรคอื่นๆ เช่นกำแพงหรือรถ ถ้ามันไม่ได้อยู่ในจุดที่เราต้องการจะไป มันไม่เป็นไรเลยครับ เราสามารถบังคับรถไปตามจุดที่เราต้องการจะไปเท่านั้นได้ครับ มันจะทำให้เราอ่านองศาออกเลี้ยวไปได้กล้าเติมคันเร่ง มันจะทำให้เราสามารถขับได้ง่ายและคล่องขึ้นมากเลยครับ 2. ไม่เหยียบคันเร่งแล้วจะคืนพวงมาลัยทัน เรื่องนี้ครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นปัญหาคลาสสิกอีกเรื่องหนึ่งของมือใหม่ และเป็นปัญหาที่มือใหม่หลาย ๆ ท่านกลัวมากเลยครับ ซึ่งมันอาจจะฟังดูย้อนแย้งนิดหน่อยนะครับว่าทำไมการเหยียบคันเร่งมันถึงทำให้เราสามารถคืนพวงมาลัยได้ง่ายและได้ช้ากว่านะครับ รถยนต์เนี่ยครับถูกสร้างมาให้วิ่งตรงมากกว่าโค้ง รถอยากจะวิ่งตรงอยากจะช่วยเราคืนพวงมาลัยแต่รถครับขอแค่ว่าแตะคันเร่งอ่อนๆให้ฉันนิดนึง ซึ่งแน่นอนครับว่าแรกๆเราอาจจะกลัวมันครับไม่กล้าเติมคันเร่งแต่เราสามารถฝึกมันได้ครับใช้เวลาไม่นานเลย ในครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะมาลองนั่งเบิ้ลคันเร่งตอนรถจอดแบบนี้ดูก่อนอ๋อแตะประมาณไหนให้เสียงมันดังงืดประมาณนี้แต่ถ้าบึ้นอันเนี้ยไม่ได้พอเราแตะงืดได้แล้วครับคราวนี้ให้ลองหาทางที่เป็นโล่งๆก็ได้หรือว่าถ้าไม่มีทางโล่งแนะนำให้เป็นซอยแบบเหลี่ยมๆวนไม่รู้จบแบบนี้นะครับวนซ้ายบ้างวนขวาบ้างฝึกไปเรื่อยๆแป๊บเดียวครับ 1-2 ชั่วโมงแล้วชีวิตเราเนี่ยจะไม่ต้องกังวลกับเรื่องคืนพวงมาลัยและคันเร่งอีกต่อไปเลยครับ 3. เปลี่ยนเลนยกคันเร่ง เรื่องนี้ครับอาจจะฟังดูเหมือนไม่ค่อยอันตรายแต่ว่าถ้าเราไปเผลอทำแล้วเราไปเจอคนไม่ดีอันนี้ครับมันก็อาจจะย้อนกลับมาอันตรายกับตัวเราได้เลยนะครับ ทุกคนลองคิดดูครับว่าเวลาที่เราขับรถแล้วนะครับเราจะเปลี่ยนเลนเนี่ยเราก็ไม่อยากจะเปลี่ยนเลนปาดหน้าใครใช่ไหมครับเราก็อยากจะเปลี่ยนเลนโล่งๆมีที่ด้านหลังเยอะๆให้ที่ด้านหลังกับรถคันหลังเราเยอะๆเขาจะได้รู้สึกว่าปลอดภัยและเราไม่ได้ปาดหน้าเขา การเปลี่ยนเลนโดยการเหยียบคันเร่งเนี่ยครับมันไม่น่ากลัวเลยรถมันไม่ได้พุ่งเลยครับเราสามารถ เหยียบคันเร่งไปเหมือนความเร็วที่เราขับบนถนนก็ได้หรือถ้าเราอยากมีระยะห่างเพิ่มขึ้นเรากดคันเร่งมากขึ้นยังได้เลยครับ เราจะยกคันเร่งก็ต่อเมื่อเราอยากจะชะลอเข้าด้านหลังเขาเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าเราเนี่ยจะเข้าผ่านด้านหน้าเขาเรามีคันเร่งไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นแล้วครับการเปลี่ยนเลนเนี่ยมีคันเร่งไปได้มันจะไม่ดูเหมือนปาดถ้าเรากลัวปาดเรากลัวรถคันหลังเราควรที่จะมีคันเร่งซะด้วยซ้ำครับ 4. มองรถก่อนมองถนน และเราก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายข้อที่สำคัญที่สุดเป็นข้อที่ชี้วัดการขับของเราได้เลยนะครับ เคยไหมครับเวลาที่เราเนี่ยหัดขับรถใหม่ๆเราขับในที่โล่งๆถนนโล่งๆซอยโล่งๆเราสามารถขับได้บังคับรถไปตามทางได้อย่างไม่มีปัญหาเลยเลี้ยวแม่นเป๊ะเวอร์เติมคันเร่งไปได้สวยอยู่ในเลนของเราไม่มีปัญหาขับได้เหมือนเซียนเป๊ะๆเลย แต่พอเราเนี่ยไปขับบนถนนสาธารณะที่มีรถเยอะแยะมากมายที่มีซอยแคบๆรถจอดอยู่ อันนี้ครับเหมือนคนขับไม่เป็นเลยเราตื่นตกใจแล้วเรากลายเป็นคนที่บังคับรถไม่ได้เลื้อยไปเลื้อยมาเลี้ยวบานกินเลนจะไปชนคนอื่นเฉยเลยเนี่ยครับเพราะว่าเรา มัวแต่ไปมองรถก่อน การขับรถครับเราจะต้องมองถนนของเราก่อนเลยครับว่า จุดของเราที่เราต้องการบังคับไปอยู่ตรงไหนเขตที่เราสามารถบังคับรถไปได้อยู่ตรงไหนเช่นจะออกจากซอยอ๋อฉันสามารถไปจนถึงสุดเส้นสุดซอยตรงนี้ก่อนได้ เรายังไม่ยื่นหน้าเข้าไปในเลนของเขาก่อนได้ถ้าจังหวะแรกเราไม่มั่นใจว่าเราจะหยุดตอนไหนเราก็เบรกชะลอชะลอไปเรื่อยๆดูขอบไปก่อนจิกขอบไปก่อนอ๋อฉันหยุดตรงนี้ได้หยุดในเขตของเราก่อนครับมันไม่มีทางชนเลย หลังจากนั้นเนี่ยเราถึงหันไปดูรถว่าอ๋อมีรถมาในเลนที่เราต้องการจะไปไหมถ้ามีรถมาโอเครอก่อน ถ้าเราดูแล้วว่ามันไม่มีเราก็กลับมาจิ้มทางของเราจิกทางของเราแล้วก็เลี้ยวไปตามทางได้เลยเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยจะต้องมองถนนของเราก่อนทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก่อนก่อนที่จะไปมองหาคนอื่นครับเอาละครับและนี่ก็คือ4สิ่งที่มือใหม่เข้าใจผิดนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้ครับก็คงเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านได้บ้างไม่มากก็น้อยครับ ถ้าท่านไหนตรงกับข้อไหนก็เอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับเราสามารถเอาไปฝึกฝนให้มันแม่นยำก่อนแล้วค่อยออกถนนก็ได้หรือว่าถ้าเป็นจุดไหนที่นิดๆหน่อยๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูได้เลยครับมันก็จะสามารถทำให้เราขับได้ง่ายขึ้นปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเคยแล้วช่อง Drive Keng D มี Super Thanks แล้วนะครับถูกใจมากๆกดสนับสนุนช่องได้โดยตรงเลยนะครับงั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ